เบื่อเหนื่อยท้อแท้ไม่มีใครเข้าใจรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลกนี้ เคยเป็นกันบ้างไหมคะ ถ้ากำลังรู้สึกเช่นนั้น แต่มีนิทานดีๆมาฝาก ลุงหลานและก็ลาน้อย อาศัยอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งต้องการเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ต่างเมือง จึงเอาลาน้อยไปด้วย ระหว่างที่เดินจูงลาผ่านหมู่บ้านแรก ชาวบ้านในหมู่บ้านก็นินทาเสียงดังว่า ตาแก่กับเด็กโง่หรือเปล่า มีลาก็ไม่รู้จักขี่ เดินให้เหนื่อยอยู่ได้ ลุงกับหลานมองหน้ากัน แล้วลุงก็บอกหลานว่า เดี๋ยวเอ็งขึ้นไปขี่หลัง ข้าจะเป็นคนจูงลาเอง หลานก็ขึ้นไปบนหลังลา ระหว่างที่เดินผ่านหมู่บ้านที่สอง ชาวบ้านในหมู่บ้านก็นินทาเสียงดังว่า นี่นี่ เธอดูสิ เด็กคนนี้ไม่มีความกตัญญูเอาซะเลย ปล่อยให้คนแก่เดินจูงลา ตัวเองนั่งสบายช่างเห็นแก่ตัวจริงๆ ลุงกับหลานมองหน้ากัน แล้วหลานก็บอกว่า ลุงครับ ลุงมาอยู่บนหลังลาเถิด เดี๋ยวผมจูงลาเอง ลุงก็ขึ้นไปบนหลังลา ระหว่างเดินทางผ่านหมู่บ้านที่สาม ชาวบ้านในหมู่บ้านก็นินทาเสียงดังว่า นี่นี่เธอดูสิ คนแก่เอาเปรียบเด็กใจร้ายมากๆ ปล่อยให้เด็กตัวเล็กๆ เดินจูงลาคนเดียว ตัวเองขึ้นไปนั่งสบาย ลุงกับหลานมองหน้ากัน แล้วลุงก็บอกว่า เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวเราสองคนมาอยู่บนหลังลาทั้งคู่ หลานก็ปีนขึ้นไปที่หลังลา ระหว่างที่เดินผ่านหมู่บ้านสุดท้าย ชาวบ้านในหมู่บ้านก็นินทาเสียงดังว่า เธอเธอ ดูสองคนนั่นสิ ลาก็ตัวเล็ก ยังขึ้นไปขี่หลัง ทรมานสัตว์แท้ๆเลย เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรล้วนแล้วแต่มีคนนินทา อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าให้วาจามาบั่นทอนจุดหมายของเรา เราไม่จำเป็นต้องสนใจใคร ใครก็ตามที่ตัดสินเรายังไงก็ช่างเขา ไม่มีใครรู้จักตัวเราดีเท่ากับตัวเราเอง คงจะเหนื่อยนะคะ ถ้าต้องทำทุกอย่างให้ทุกคนพอใจ ตั้งเป้าหมายแล้วเดินตามเป้าหมายของเราเลยค่ะ